ให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ ไม่มีโอกาสไม่มีช่องให้กิเลสเข้ามาครอบงำ ทำหน้าที่เพื่อธรรมะ <coughs> ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ ก็คือทำหน้าที่เพื่อธรรมะ ถ้าพูดอย่างสมัยใหม่หน่อยก็ว่าทำงานเพื่องาน ถ้าผู้ใดทำงานเพื่องาน งานของผู้นั้นจะเป็นการปฏิบัติธรรมะอยู่ในตัว ถ้าผู้ใดทำงานเพื่อเงินเป็นต้น งานของผู้นั้นจะไม่เป็นการปฏิบัติธรรมะอยู่ในตัว แต่จะเฉออกไปนอกทางของธรรมะ นั้นถ้าถือหลักว่าทำงานเพื่องานแล้ว ก็คือทำงานเพื่อหน้าที่ ทำงานเพื่อธรรมะ โดยตรงไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น เราก็เลยสบายสะดวก ไม่ต้องพะว้าพะวนหลายเรื่องหลายราวที่นั่นที่นี่ ต้องไปหาธรรมะที่วัดหรือที่เมืองไหนที่ต่างประเทศหรืออะไรทำนองนี้